ผลการดำเนินงานอาสาพัฒนาชุมชน ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันโดยปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือนมากกว่า สามสิบ ชนิด และส่งเสริมให้คนในชุมชนทุกหลังคาเรือนให้มีการปลูกผักในบริเวณบ้าน ตามโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ส่งเสริมคนในชุมชนให้ปลูกผักในครัวเรือนและถนนในชุมชน ตามโครงการซอยนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน ขับเคลื่อนโครงการทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ได้แก่ เส้นทางถนนสายมิตรภาพ ระยะทาง หกร้อยยี่สิบสาม เมตร ด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ข้าพเจ้าร่วมกับตำบลแม่ตาว ขับเคลื่อนโครงการกองทุนขยะออมบุญ เป็นการใช้ขยะมาบริจาคเป็นบุญ ทำให้ประชาชนเห็นคุณค่าของขยะเพิ่มมากขึ้น ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ข้าพเจ้าร่วมปฏิบัติศาสนกิจในชุมชน และออกกำลังกายร่วมกับคนในชุมชนเป็นประจำ และร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัคร เป็นที่ประจักษ์ ด้านที่หนึ่ง สำรวจข้อมูลจปท และกชชสองค ช่วยตรวจสอบการมีชีวิตของครัวเรือนในพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลแม่ตาว จำนวนสามร้อยเก้าสิบห้าครัวเรือน ด้านที่สอง จัดทำแผนและขับเคลื่อนแผนชุมชน ข้าพเจ้าร่วมกับชุมชน จัดทำแผนชุมชนทั้งในระดับหมู่บ้านและในระดับตำบล ด้านที่สาม ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน เป็นในศูนย์การเรียนรู้บ้านแม่เตากลาง
ที่ประจักษ์
หมู่ที่ ด้านที่สี่ การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าใช้จ่ายอย่างประหยัด ให้ความสำคัญกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน ด้านที่ห้า การแก้ไขปัญหายาเสพติด ข้าพเจ้าร่วมกับชุดรักษาความสงบในตำบลแม่ตาว ให้ความรู้เกี่ยวกับภัยของยาเสพติด และลาดตระเวนดูแลความเรียบร้อยในตำบล ที่หก การส่งเสริมอาชีพและโอท็อปชุมชน ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ เช่น การเพาะเห็ดฟาง ด้านที่ เจ็ด การส่งเสริมทุนชุมชน ข้าพเจ้าร่วมขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้าน ด้านที่ แปด ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านทุกครั้ง ด้านที่ เก้า การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้าร่วมทำกิจกรรมทำแนวกันไฟเพื่อข้าพเจ้าลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสนับสนุนสิ่งของสำหรับบริโภคและมอบเมล็ดพันธุ์ผักให้แก่ครัวเรือน
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเดชา มนรัตน์ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามห้าเก้า หมู่สอง ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด คติประจำใจ สานต่อศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับ ตั้งแต่ผมเป็นผู้นำอชมาทำให้ผมมีเพื่อนเพิ่ม โดยได้ร่วมงานกับหน่วยงานอื่น ทำให้ผมรู้จักผู้คน ความรู้และประสบการณ์ต่างๆ โดยการ เข้าร่วม ประสาน และกิจกรรม กับองค์กรและหน่วยงาน ภารกิจของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ทั้ง สิบ ข้อผมชอบทุกข้อ โดยเฉพาะข้อ ของการแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติด ผมได้เข้าร่วมกับผู้นำ และชุดรักษาความสงบในหมู่บ้าน ออก แนะนำให้ความรู้ ถึงโทษภัยของยาเสพติด ออกลาดตระเวนหมู่บ้านและตำบล ทำให้ตำบลแม่ตาวเกิดความสงบสุข ปลอดภัยในการดำรงชีวิตครับ นอกเหนือจากบทบาทผมได้รับมอบ ดูแล ศูนย์กักกันชั่วคราว ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในตำบลแม่ตาว โดยการเฝ้าระวัง และ ไม่ให้บุคคลอื่นเข้ามาในบริเวณ ทำให้ตำบลแม่ตาวสามารถควบคุมการ แพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ได้ ทำให้ประชาชนในตำบลแม่ตาวมีความปลอดภัยครับ